ต้องเสียก่อนจะ
เอาวิทยุครับ
ก็กำลังตรวจรถกันอยู่นะคะ ภายใน
มันก็แรงครับเนี่ย
ค่ะ ส่งมอบกันนะคะในวันนี้นะคะ เป็นรถตู้คอมมิวเตอร์นะคะ ลูกค้าสนใจซื้อไปขับวิ่งงานกันได้เลยค่ะ รถสภาพเดิมสวยๆเลยนะคะ ปี 2015 ราคาไม่แพงค่ะ 700,000 กว่านะคะ สามารถทำฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มจำนวนนะคะ รถไม่มีอุบัติเหตุเลยค่ะ น็อตเดิมๆไม่ขยับเลย อันนี้ก็ลูกค้ามาจากอุบลนะคะ จัดไฟแนนซ์มาจากอุบลเลย แล้วก็มารับรถในวันนี้นะคะ
เยอะเท่าไหร่
เดี๋ยวมาเนี่ย
โอ้
เลย
ค่ะ
ผมว่าสิเมื่อที่แรกจองตั๋วเครื่องบินไว้ ที่ว่า
ไอ้ใส่ยุติบุญมา
ครับผมอยู่ที่ทหาร
อ๋อ
ครับ